เกิดบนเรือครับผม ที่เดิมเลยพรุ่งนี้
อ่าโอ้เกิดบนเรือเลยเหรองั้นเดี๋ยวเดินไปกลางแมปแล้วกัน
ใช่ ครับ รอบนี้ไม่มีเสียงเปิดกล่อง มีหูขึ้นครับ
เหมือนมีตัวอะไรมันดุกดุกดุยดุยอยู่ตรงเนี้ยย่อๆอะเหมือนเป็นเซียรังสิตนะ
มี นั่นแหละ
เออ
ง้างจากบ้านเลยครับ
เซียนั้นจะพาไปหาเพื่อนหรือไม่
พาไปหาเพื่อนเยอะเลยครับ สามสี่คนอยู่แถวนี้หมดเลย
โอ้สามคน จ้าเอ๋ ตีไม่โดน ตีไม่โดนตีไม่โดนได้ยังไงก่อน มีหัวกลับ
นี่แน่ตีทะลุไม้ไปก่อน
รับวับแหละ ตีวับทิ้งแบบบลูทูธ
ครับ ปิ้งปิ้ง
จะหาของเก็บแบบไม่มีของจะเก็บ
อ้าวน้องใช้น้ำหอม ปึ๊บไปครับไปไป อย่างที่บอกครับ ลืมใช้ปิ๊บ เอ้ย ลืมใช้
ปีเปอร์
ใช่
แต่ปีเปอร์มันต้องวางเป็นจุดๆหย่อมๆอืมตัวอะไรเนี่ย เดินไปเดินมาก็ถึงเวลาต้องกลับไปเฝ้าซะแล้ว
ตีโดนครับผม เฝ้าไว้ก่อนเดี๋ยวจะกลับไปช่วย เก็บน้องน้ำหอมก่อน
คนนกอยู่ อ๋อ
ครับ จัดไป ขออนุญาตซื้อของนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวน้องก็ล้ม
เดี๋ยวตามไป
ฝากได้ไหมครับ เดี๋ยวผมไปดูน้ำหอมก่อน ไม่ต้องกันมั้ง
ได้ครับได้ได้ได้เดี๋ยวตามไป
จะมีใครพุ่งชนไหม
ไม่มีนะไม่มี ไม่มีนักโทษเอ้ยไม่ใช่ไม่มีนักโทษคืออะไร
ของหน้า
ไม่มีกองหน้า ใจใจนึกถึงว่าจะไปไล่นักโทษโอ้
ชื่อไม่มีปิ๊บ มีหลบ มีจะไปช่วยด้านโน้นอยู่
มีมีมี
ครับ ฝากด้วย
อ่ามีมีไทยกันเหลือเกิน
ไม่มีหูขึ้นครับ น้ำหอม มีละ มีละ อือหือ
โดนอยู่ จะตีตัวนู้นแต่ตัวนี้ล้มแทนทำไงดี
พลาดแล้วผม ท่ออยู่ที่เดิมครับ ท่ออยู่หัวเรือ โอ้โห เครื่องรัวๆเลย
โอเค
ตึ๊บจึ๊บจือ
นี่ตีตัดจาทิ้งไว้แล้วก็มาไล่เสียแล้วคือเสียวิ่งไปไกลมากแต่จานลุกเองไปละ
อยู่ตรงไหนกันบ้างเอ่ย
อืมอืมอืมเหลือสองเครื่อง
เร็วอยู่นะ
เร็วเร็วทำไมเวลาเล่นเตอเองเครื่องไม่เห็นเร็วอย่างนี้นะวะ จะกรี๊ด ไปทีละอันไปทีละอันแบบคนใจเย็น
ตอนนี้ อยู่ไหนครับ กลางแมปมีสองคน หาที่นักโทษซ่อมก่อนได้
กันแบบนะ
นักโทษซ่อมก่อนได้ เดี๋ยวเจอแล้วบอกผม
โอเค อุ้ย <laughs> เดี๋ยวนะตีวงกว้างนิดนึง ตีวงกว้างนิดนึง อ้าวจุดเลยเหรอ
จึ๊บจึ๊บ ฝากดูประตูด้วย
ขึ้นแฮะ
ข้างบนครับ
อืม
สวัสดีครับพี่คิสวัสดีครับน้อง
อืม
อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> น้องกิติศักดิ์ครับ
โอ้เพิ่งจะเจอลูก้าในตอนนี้
อยู่ไหนครับ
อยู่บนเรือกระโดดลงไปแล้วครับไปชายหาดนะน่าจะใช่ใช่ไปชายหาด
กระดึบปึ๊บ
โอ้
ตึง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 
หนักหน้าเลย เสมอเฉย
ครับ <laughs> โอ้ยเอากลับไปก่อน โอ้ยเกมเหมือนแพ้นะ
เออเกมเหมือนแพ้แต่เสมอเฉยเลย
<laughs> สวัสดีครับน้องกิติศักดิ์อีกรอบครับเมื่อกี้พี่คิวไม่ได้อ่านขอโทษด้วยครับผม โอ้ย นักโทษซ่อมดีครับนักโทษซ่อมดี หาไม่เจอด้วยเราอ่ะ
หานักหานักโทษไม่เจอด้วยตลอดทั้งเกมอ่ะบอกจะไปหานักโทษอะหาไม่เจอหาไปหายไปไหนก็ไม่รู้
ใช่ พอหาไม่เจอปุ๊บก็เลยกลายเป็นซ่อมยาวๆ ครับผมไม่เป็นไร นี่เนี่ยขออนุญาตกดไลค์นิดนึงครับ น้องธนกิจบอกเล่นด้วยครับพี่คิวขอโทษด้วยครับวันนี้พี่คิว